ศูนย์ธุรกิจในธุรกิจ J&C คืออะไร หากอยากจะสมัครเริ่มต้น แล้วจะสมัครกี่ศูนย์ธุรกิจดี คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะครูผิงสาลินีโชติครูสอน Photoshop ออนไลน์ อยู่ที่เว็บไซต์ salineechot.com และยังเป็นครูสอนสร้างธุรกิจเครือข่ายออนไลน์แบบมืออาชีพอีกด้วย กลับมาอีกครั้งนะคะ ผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการจองผังธุรกิจ J&C นั่นเองสำหรับท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเริ่มต้นเนี่ยฉันจะเริ่มต้นกี่ศูนย์ธุรกิจดี หรือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเลยด้วยซ้ำว่าเอ๊ะศูนย์ธุรกิจคืออะไร แต่ถ้าท่านใดนะคะยังไม่ได้ไปดูคลิปแผนรายได้ของบริษัท J&C ก่อนแนะนำให้กลับไปดูก่อนนะคะเดี๋ยวผิงจะแนบลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เลยซึ่งผิงเป็นคนบรรยายเองนะคะละเอียดชัดเจนแน่นอนศูนย์ธุรกิจของธุรกิจ J&C เปรียบเสมือนจำนวนหุ้นส่วนที่คุณสามารถเข้ามาเป็นเจ้าของได้ซึ่งบริษัทได้กำหนดไว้ว่า1คนต่อ1รหัสสามารถมีศูนย์ธุรกิจได้สูงสุดถึง15ศูนย์ธุรกิจคุณสามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนกี่ศูนย์ธุรกิจก็ได้1ศูนย์3ศูนย์7ศูนย์หรือ15ศูนย์ก็ได้ โดย1ศูนย์ธุรกิจมีโอกาสสร้างรายได้ขั้นต่ำ 1,000 บาทสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อวันต่อ1ศูนย์ธุรกิจ ถ้าให้ผิงยกตัวอย่างก็เปรียบเสมือนว่าคุณนะคะเปิดร้านสะดวกซื้อ1แห่งใน1ร้านค้านี้นะคะสามารถสร้างรายได้นะคะได้สูงสุดถึงวันละพันถึง 15,000 บาทต่อวันต่อ1ศูนย์ธุรกิจหากคุณมีร้านค้า3แห่งล่ะคุณจะมีโอกาสสร้างรายได้เท่าไหร่หรือ7ร้านค้าล่ะหรือ15ร้านค้าล่ะคุณคิดว่าคุณจะมีโอกาสสร้างรายได้วันละเท่าไหร่และในการเข้ามาเป็นหุ้นส่วนก็สามารถจองได้อีกกรณีหากเราอยากได้ศูนย์เพิ่มแต่ตอนนี้งบเรามีจำกัดเช่นคุณต้องการจะจองผังโครงสร้างธุรกิจรองรับ15ศูนย์ธุรกิจคุณอยากจะปิด3ศูนย์ที่เหลือจองเอาไว้12ศูนย์ทำได้อย่างไร ง่ายมากนะคะการจองมีหลักการจองง่ายๆคือคุณเพียงซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใส่ศูนย์ธุรกิจที่คุณต้องการจอง425 PV ต่อรอบบิลรอบนั้นรอบเดียวไม่มีการสะสมคะแนนหากคุณต้องการจองกี่ศูนย์คุณก็ซื้อสินค้าใส่ศูนย์ธุรกิจที่คุณต้องการจองได้แต่ถ้าอยากจะให้ผิงแนะนำว่าจะซื้อสินค้าอะไรดีเพราะว่าเลือกไม่ถูกเพราะสินค้าของเราก็มีมากกว่า 20,000 รายการและจะซื้ออะไรล่ะเพราะสินค้าก็มีหลายหมวดเหลือเกินสินค้าอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพคือเยอะแยะมากมายแล้วจะเลือกซื้ออะไรดีที่มีคะแนนครบ 425 PV พอดีผิงขอแนะนำเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิงเพราะสินค้าตัวนี้ผิงดื่มอยู่ช่วยเรื่องสุขภาพได้ดี แต่ต้องย้ำอีกครั้งว่าคุณจะซื้ออะไรก็ได้นะคะแต่ขอให้มีคะแนนครบ 425 PV พอดีต่อ 1 ศูนย์ธุรกิจที่คุณต้องการจอง กรณีนี้ต้องการจอง 12 ศูนย์ หากคิดเป็นเงินโดยซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนหยงเหิง ราคาปัจจุบันปี 2563 ขวดเล็กราคา 800 บาท หากต้องการจอง 12 ศูนย์ ก็จะอยู่ที่ 800 คูณ 12 ศูนย์ธุรกิจนั่นเอง หรือบางท่านอยากจะปิด 1 จอง 14 ศูนย์ หรืออยากจะปิด 1 จอง 6 หรือคุณจะปิดมา 1 ศูนย์จองซ้าย 1 ขวา 1 เอาเป็นว่าคุณจะจองเท่าไหร่ก็สามารถทำได้หมดขึ้นอยู่กับความต้องการของตัวคุณเองว่าคุณต้องการมีรายได้ขั้นต่ำอยากได้เท่าไหร่ ต่อวันต่อเดือน คุณอยากได้เท่าไหร่ เพราะ 1 ศูนย์ธุรกิจสามารถสร้างรายได้ให้เราวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาท ต่อวันต่อศูนย์ธุรกิจถามว่าแล้วถ้าเราสมัครธุรกิจไปแล้วยังไม่ถึง 15 ศูนย์ธุรกิจจะเพิ่มอีกทีหลังได้หรือไม่ ตอบได้เลยนะคะว่าคุณสามารถจองเพิ่มได้ด้วยตนเอง โดยคีย์ผ่านระบบ e-wallet ของบริษัท Joy and Coin หรือติดต่อกับ Upline หรือคนที่เขากำลังดูแลคุณอยู่ได้เลย เพราะเขาจะช่วยวางแผนการจองศูนย์ธุรกิจเพิ่มให้กับคุณได้ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ผิงพิสูจน์มาแล้วว่า สามารถสร้างรายได้ตามผลงานที่เราทำและในทีมผิงมีรายได้ตามผลงานของแต่ละคนตามที่คุณเห็นดังรูปเลยค่ะ และนี่ก็คือความหมายของคำว่าศูนย์ธุรกิจในธุรกิจ J&C การจะเริ่มต้นกี่ศูนย์ธุรกิจนั้น ขึ้นอยู่ที่ความต้องการของคุณเองเลยว่าคุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ ต่อวันเท่าไหร่ ต่อเดือนเท่าไหร่ คนที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดคือใครคะ ก็คือตัวของคุณเอง ลองกลับไปคิดดู และหากท่านใดต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว คุณสามารถทัก inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจครูผิงสอนสร้างธุรกิจเครือข่ายออนไลน์แบบมืออาชีพ หรือจะโทรเข้ามาแบบส่วนตัวก็ได้นะคะ หรือ add ไลน์ก็ได้แล้วแต่ถ้าโทรเข้ามา คุณสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 091-306-8569 นั่นเองยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนเลยทีเดียว และหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย หากคุณไม่อยากพลาดรับสาระดีๆแบบนี้จากครูผิงทุกสัปดาห์ หากคุณรับชมผ่านช่องทาง YouTube อย่าลืมกดติดตาม และหากคุณรับชมผ่านแฟนเพจก็อย่าลืมกดไลค์และกด See First เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดรับสาระดีๆแบบนี้จากครูผิงทุกสัปดาห์ คนเราจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่ที่ใจบวกวินัยไม่ใช่อายุ แล้วพบกันใหม่ ครูผิงสอนสร้างธุรกิจเครือข่ายออนไลน์แบบมืออาชีพ